สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูทีก็พาน้องๆนะครับ จำนวน สิบ คนนะครับจาก APSthai แล้วก็ Krutoo Home Education นะครับมาดูงานกันที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าการไปดูงานของโรงพยาบาลพระมงกุฎจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันเนาะนะครับ น้องๆจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับผม น้องๆจำนวน สิบ คนนะครับ ก็มาดูงานที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ โดยที่ว่าร่วม ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากทางกองกุมารเวชนะครับ วิทยาลัยแพทย์นะครับ ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะไปตามบรรยากาศกันนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับ แล้วเจอกันครับ
ถนัดขวาปะ เออเออมือซ้ายอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็มือขวาก็ เออ เอาเลยลูก กี่ซีซีใช่ไหมแล้วแต่ว่าแบบเรา ตรวจมากน้อยขนาดไหนอะแต่โดยทั่วไปถ้าแบบของผู้ใหญ่ก็แบบ ห้าถึงสิบซีซี ได้ไหมไม่ได้ Is it still alive, bro? เปลี่ยนที่ไหมอะ
โอเคเอานิ้วชี้จับไว้แล้วก็ fix อยู่กับแขนคนไข้มือขวาไปดึงตรงเส้นที่ตรงก่อนอ่าโอเคแทงนิ้วชี้น้องแตะไปกับแขนคนไข้เลยโอเคอ่าดึงแทงแทงเข้าอีก อ่าดึงเข้าไหม เข้าอีกนิด อ่าพอแล้วโอเคอ่าพอ ปลด tourniquet สำลีแห้งมา ค่อยๆดึงออกมาอ่าเก่งมากค่ะจิมมี่จิมมี่ ซี บี ซี เป็นการตรวจเซลล์ เพราะฉะนั้นเราจะตรวจเซลล์ เพราะฉะนั้นเราจะ mix หลอดเลยเสมอเลยก่อน นะ mix แล้วทำยังไงต่อ เราจะดูแล้วซิว่าเอ๊ะคนไข้คนนี้ลักษณะเม็ดเลือดของเขาเป็นยังไงบ้าง เรียนบ้างเรียนชีววิทยา มีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดเรียนแล้วใช่ไหมลูก ก็คือเพราะฉะนั้นในในเลือดเราเนี่ยมันจะมีเซลล์อยู่สามชนิด มีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ย ซี บี ซี ซี บี ซี เป็นเป็นเป็นแลบหลาย ๆ ตัวรวมกันเรียกว่า ซี บี ซี Complete Blood Count นะคะ อันนึงก็คือเป็นการดู peripheral blood smear เราจะต้องเอาเลือดไถลงไปในนี้ก่อน แล้วเอาไปย้อมดูเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้อาจารย์ mix แล้วใช่ป่ะ อาจารย์ mix เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะหยด เดี๋ยวให้ทุกคนหัดทดลองนะคะ อาจารย์ก็จะหยดนิดเดียวพอ รู้จักถั่วเขียวไหม <laughs> บางคนไม่รู้จักถั่วเขียว หยดด้านหนึ่งขนาดนี้เขาเรียกว่าขนาดประมาณประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียว นะ อ่ะ น้องอยู่แต่อยู่ไหนเนี่ย อ๋อเอามานี่มานี่อ่ะ วิธีวิธีทำ มือ อ่ะอ่ะมีคนนึงต้องทำทำมือขวาใช่ไหมมือมือข้างที่จะไถอ่ะ อยู่อยู่ด้านนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวไถ ตัวไถมันต่างจากธรรมดายังไง ก็คือขอบของเขาเนี่ยจะคมมากนะ ระวังนะ แล้วมือซ้ายมือซ้ายของน้องเนี่ยจับด้านปลายของสไลด์ อ่ะยืนดูก็ได้ ก็คือ เอาเอาเอา strainer ตัวไถแตะกับเลือดให้มันกระจายเห็นปะ ให้มันกระจายเสร็จแล้วน้องไถไปอย่างนี้ นึกออกไหม ไถไปอย่างนี้ อันนี้เลือดอาจจะเยอะไปหน่อย เราจะดูแค่ตรงนี้เอง ประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นเลือดเฉยๆถูกปะเดี๋ยวเรารอให้แล้วเราก็ต้องไปย้อม ไปย้อมก่อนแล้วค่อยไปดูเซลล์อีกที อ่ะลอง ทีนี้เนี่ย อะไรนะลูก เก่งมากค่ะ เอาอีกนะ เอาแบบเมื่อกี้ อุ้ยลูกแม่อ่ะ ขึ้นอยู่กับมุม
ต้องเอาไว้ข้างหน้าปะ หนูต้องไว้ตรงนี้ อ่าใช่หนูแล้วหนูก็ต้องค่อยๆให้เลือดให้เลือดเต็มแผ่นสไลด์ก่อน ใช่ค่อยๆเกลี่ยเลือดให้ทั่วให้เป็นแนว เอ๊ะน้องถนัดฝั่ง จริงมันต้องคู่มาทางซ้ายอ๋อแสดงว่าหันหัวผิด ต้อง
อย่างเงี้ยเหรอบางๆเงี้ยเหรอ อืม